ไปค่ะ เอา กลับแถวนี้แล้วลูกไม่ต้องไปไกล ไม่มีรถแม่ดูให้ ชาวีโอ
กำลังถ่ายวิดีโออยู่ จะทำแบบนี้ได้
จะต้องทำแบบนั้นด้วยถ่ายวิดีโอ
อ้าวไม่ตกมันไม่ตก
เอาไปค่ะ
หนู
ปั่นเลยจะได้ออกกำลัง
อุ้ย
ทำไมยังไง ปั่นไปข้างหน้าสิ
ขยับแรง
แรงๆดู
หนูเอาเท้ายันข้างล่างช่วยมันบ้าง เท้ายันช่วยให้มันปั่นไปข้างหน้าก่อน
อ้าวทำไมจักรยานเธอไม่ไปอ่ะ เออนั่นน่ะไปแล้ว
เขาไม่ปั่นเขาปั่นไปข้างหลังชอบ
ปั่นเร็วๆสิลูก ปึ๊บปึ๊ดปึ๊ดเลยสิ
เอ้ยมันไม่ไป
อะไรมันไม่ไป ปั่นแรงๆลูก ไม่ใช่แน่ๆ หนูมาปั่นขี้มั่วปั่นกลับหลังมันจะไปได้ยังไง เดี๋ยวแม่ไปดูสี่แยกก่อนแม่ไปดูรถก่อน
ได้
มาตามแม่มาเร็ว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  ไม่มีรถไปได้ค่ะแม่ยืนรอนะคะ
อันนี้มันเอียงแล้ว มันมา
แต่ว่ามันจะปล่อยแบบนี้ได้ไหม
สามารถจะปล่อย <laughs> ขี้โม้จะเร็ว มันไม่สามารถไปได้อีกแล้ว
อ้าวแล้วนกมันกินอะไรอ่ะ กินอะไรเข้าไปอ่ะนก
กินกล้วย
สงสัยกินเปลือกกล้วย
ใช่แล้วแน่นอน
สามารถมันจะยืนในพื้นได้ แต่
นั่นแหละมันยืนกับพื้นได้นั่นแหละมันดีมันช่วยตัวเองได้
เอาไปรถจะมาฝั่งนู้นลูกไปไปไป
ได้เขียว
เสียรถมาทางนู้น
มือเลย
ไป แม่ได้ยินเสียงรถมาทางนู่น บ้านน้องเนนมาค่ะ
โตเป็นสาว
ก็คาสีฟ้าน่าจะใช้ได้นานเลยแหละ
เดี๋ยวโตกว่านั้นเราซื้อคันใหญ่
<laughs>